ต่อครับกรณีของคุณฝนสาวอบต.ที่สุราษฎร์ธานีหายตัวอย่างลึกลับ 12 วัน
ครับ
ถึงที่สุดเมื่อคืนนี้ครับอดีตสามีสารภาพแล้วว่าบีบคอจนเธอเสียชีวิตแล้วเอาศพไปอำพรางด้วยการฆ่าโบกปูนอยู่ตรงท่อระบายน้ำในตัวเมืองสุราษฎร์นะครับเช้าที่ผ่านมาครับตำรวจคุมตัวนายประสิทธิพรอดีตสามีของนางสาวกวินนาหรือว่าคุณฝนที่เป็นเจ้าหน้าที่วิเคราะห์นโยบายและแผนชำนาญการของอบต.เพิ่มพูนทรัพย์อำเภอบ้านนาสารสุราษฎร์ธานีไปชี้ตรงจุดเกิดเหตุจุดนี้นะครับหลังจากที่เจ้าตัวรับสารภาพว่าลงมือฆ่าอดีตภรรยาจริงๆ นายประสิทธิพรสารภาพว่า 2 ทุ่มของวันที่ 13 พฤศจิกายนที่ผ่านมาทะเลาะกันครับปมก็คือหึงหวงทราบมาว่าอดีตภรรยาเนี่ยไปคุยกับผู้ชายคนอื่นแล้วตัวของฝ่ายหญิงก็ใช้ถ้อยคำที่ดูถูกเหยียดหยามเขา ไม่สามารถระงับอารมณ์ได้ผลักอดีตภรรยาล้มลงบนที่นอนแล้วก็บีบคอจนเธอขาดอากาศหายใจเสียชีวิตหลังจากนั้นพยายามปกปิดความผิดด้วยการอำพรางศพช่วงเวลา 3 ทุ่มครับนำศพของอดีตภรรยาขึ้นรถกระบะสีแดงคันนี้วางศพไว้ที่เบาะหน้าข้างคนขับครับขับรถเข้าตัวเมืองสุราษฎร์ตระเวนหาที่ทิ้งศพแล้วก็ใช้ทางลัดมุ่งหน้าเข้ามหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีเพราะมองว่าเส้นนี้มันเปลี่ยว
ครับ
เอาศพของอดีตภรรยาไปวางทิ้งไว้ใกล้ๆกับท่อระบายน้ำตอนตี 2พอเช้าของวันที่ 14 พฤศจิกายนเอาที่นอนในบ้านพักไปขายที่ร้านรับซื้อของเก่าปรากฏว่าร้านปิดก็เลยทิ้งเอาไว้ที่หน้าร้านนะครับจนพอมีคนรู้ว่าคุณฝนหายตัวไปเจ้าตัวก็ทำเนียนไปเข้าแจ้งความ
อ๋อ
กับโรงพักบ้านนาสารไปบอกกับตำรวจว่าอดีตภรรยาหายตัวไป พอถึงช่วงเที่ยงของวันที่ 15 ครับหลังจากที่แจ้งความเสร็จย้อนกลับไปดูจุดที่ทิ้งศพเกรงว่าจะมีคนมาเจอก็เลยไปซื้อปูน
โอ้
มาโบกศพอีกครั้งหนึ่ง ระหว่างเดินทางกลับที่พักเอาทรัพย์สินส่วนตัวของคุณฝนโทรศัพท์มือถือกระเป๋าตังไปทิ้งตามจุดต่างๆระหว่างทาง นอกจากนี้คุณผู้ชมครับมีการสร้างเรื่องขึ้นมาเพื่อหลอกเจ้าหน้าที่เบี่ยงเบนความสนใจสร้างสถานการณ์ขอให้เพื่อนที่อยู่ที่สมุทรปราการครับทำทีเขียนจดหมายลักษณะเหมือนเป็นจดหมายของคุณฝนที่เขียนไปหาเพื่อนที่สงขลาใจความว่าออกจากบ้านไปเอง
อ้าวเพื่อนต้องโดนด้วยนะแบบนี้เออ
ใช่ไหม เหมือนไปร่วมปกปิดความจริงนะฮะคุณผู้ชมครับ
ถูกครับ
เมื่อบ่ายที่ผ่านมาครับคุมตัวนายประสิทธิพรไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะครับบรรยากาศก็เรียบร้อยดีมีเพื่อนร่วมงานของผู้ตายมาดูการทำแผนท่ามกลางสายฝนนะครับ ผู้บังคับการสืบสวนภาค 8 บอกว่าตอนที่ไปชี้จุดเมื่อเช้าที่ผ่านมาไปเจอกระเป๋าของผู้ตาย1ใบทิ้งอยู่ตรงริมถนนไปเจอถุงทราย10ถุงที่ใช้ในการอำพรางศพก็จะสอดคล้องกับคำให้การของผู้ต้องหาเขาก็รับสารภาพเนื่องจากจำนนต่อหลักฐานนะครับ เพื่อนร่วมงานของคุณฝนเองก็มาดูการทำแผนเช่นกันให้สัมภาษณ์ว่ารู้สึกเสียใจแต่ก็โล่งใจที่ได้รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับผู้ตายกันแน่ครับ
ไม่ไหนก็โล่งอะค่ะ เพราะว่า พอหาน้องเจอคดีก็จะคลี่คลายลงเราก็ ไม่หนักใจว่าน้องไปอยู่ที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย
เบื้องต้นนายประสิทธิพรถูกดำเนินคดีในข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนาและข้อหาปิดบังซ่อนเร้นอำพรางศพนะครับ
ครับความผิดเนี่ยปิดไม่มิดเพราะก่อนที่ไปเจอจุดที่ไปฝังศพเนี่ยชาวบ้านย่านนั้นได้กลิ่นเหม็นศพโชยมาสุดท้ายตำรวจก็เลยรู้ว่าอ้าวเอาศพมาทิ้งตรงนี้
ใช่ ครับ
เนี่ย